สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาจำประโยคสนทนาพื้นฐานนะคะ มีคำถามก็ต้องมีคำตอบนะคะ ask and answer นะคะ การถามตอบนะคะ ประโยคแรก What time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว มีเชื่อมเสียงตรง is it นะคะ ตรง sit นะคะ เชื่อมเสียงตรงนี้ ปกติจะเป็น what time is it แต่ว่าเวลาฝรั่งเขาพูดเร็วๆ ก็จะเป็น what time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว
It is ten thirty.
It is ten thirty.
สิบโมงสามสิบ หรืออีกแบบหนึ่งอ่านว่า
หรือใช้ it is ten and half. It is ten and half. สิบโมงครึ่งนะคะ สิบโมงครึ่ง
สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบค่ะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ
What do you do? What do you do? คุณทำงานอะไร What do you do? อันนี้ต้องจำนะคะ What do you do? คุณทำงานอะไร I am a writer. I am a writer. ฉันเป็นนักเขียน I am a writer. ฉันเป็นนักเขียน What did you say? What did you say? เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เธอพูดว่าอะไรนะ I said I got lost. I said I got lost. ฉันพูดว่าฉันหลงทาง I got lost. เป็นประโยคที่ควรจำนะคะ เวลาไปต่างประเทศเนาะ ถ้าเกิดว่าเราหลงทางไปบอกเขาด้วยค่ะ ว่าช่วยฉันหน่อย ฉันหลงทาง I got lost. Can you help me? Where are you from? Where are you from? คุณมาจากที่ไหน เวลาไปเจอต่างชาตินะ แบบว่าไม่รู้จักกันนะ ถ้าเกิดว่ามีการสนทนาการประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคพื้นฐานจะต้องได้คุยกันเลยว่า Where are you from? คุณมาจากที่ไหนอ่ะ มาจากประเทศอะไรเหรอ I come from แพร่ I come from แพร่ ฉันมาจากแพร่ ฉันมาจากจังหวัดแพร่ หรือ I come from แพร่
Thailand แพร่ from Thailand.
Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน คุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in Bangkok. I live in Bangkok. ฉันอยู่ที่กรุงเทพ อาจจะไปเจอฝรั่งในเมืองไทยนะ คุยกันต่างชาติคุยคุยกัน เออ ถามเรา เธอพักอยู่ที่ไหน เธออยู่ที่ไหนเหรอ ฉันอยู่ที่กรุงเทพ Where would you like to go? Where would you like to go? คุณอยากไปที่ไหนล่ะ Where would you like to go? I'd like to visit Japan. I'd like to visit Japan. ฉันอยากไปญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดว่าในกรณีไปต่างประเทศเนาะ When we are leaving. When we are leaving. When we are leaving. เราจะออกเดินทางเมื่อไหร่ About ten minutes. About ten minutes. อีกประมาณสิบนาทีน่ะ When the show will start? When the show will start? การแสดงจะเริ่มเมื่อไหร่ It will start at nine o'clock. It will start at nine o'clock. มันจะเริ่มตอนเก้าโมงตรงน่ะ O'clock ก็คือแบบโมงตรงนะคะ When did you arrive? When did you arrive? คุณมาถึงเมื่อไหร่ Yesterday. Yesterday. เมื่อวาน ฉันมาถึงตั้งแต่เมื่อวาน Yesterday. Why are you here? Why are you here? คุณมาทำอะไรที่นี่ Why are you here? Here แปลว่าที่นี่นะคะ I follow you. I follow you. ฉันตามแกมานั่นแหละ แกมาทำอะไรที่นี่แหละ ฉันก็ตามแกมาไง I follow you. Why do you look so sad? Why do you look so sad? ทำไมคุณดูเศร้าจัง Because I broke up with my boyfriend. Because I broke up with my boyfriend. เพราะว่าฉันเลิกกับแฟนน่ะ ฉันก็เลยเศร้า Because นะคะ จะใช้ตอบเวลาคำถามว่า why นะคะ why ทำไมเหรอ Because I broke up with my boyfriend. เพราะว่าฉันนั่นนี่โน่น Who is she? Who is she? ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครน่ะ Who is she? She is my sister. She is my sister. เธอเป็นพี่สาวของฉันเอง Who is calling? Who is calling? ใครโทรมาคะ ขอโทษนะ ใครโทรมาคะ Excuse me. Excuse me. Excuse me. Who is calling? โทษนะคะ ใครโทรมาหรอคะ I'm John, your boss. I'm John, your boss. ผมจอห์นเจ้านายคุณไง เจ้านายโทรตามมาจ้า How many people are there in your family? How many people are there in your family? ครอบครัวของคุณมีกันกี่คน We have four people. We have four people. พวกเรามีกันสี่คนค่ะ How do you feel? How do you feel? คุณรู้สึกยังไงบ้าง How do you feel? I feel great. I feel great. ฉันรู้สึกดีเยี่ยม รู้สึกดีเลย รู้สึกยอดเยี่ยม I feel great. โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษที่เข้าใจง่ายนะคะ สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ หรือไปกดติดตามกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ จะเอาคำศัพท์ไปลงไว้ที่เพจตามไปจดได้ในที่เพจนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า abc ค่ะ ใครมีคอมเมนต์อะไร อยากให้ทำคลิปอะไรแนะนำอะไรนะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย